สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋ามาค่ะ ฟุตบอลวันนี้หยิบยกมาฝากเช่นเคยนะคะ จากยูโรป้าลีกเวลาตีสองแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านน้องไข่เจียวรีบๆเลยนะจ๊ะเข้าปุ๊บรับเสื้อกีฬาปั๊บยังไม่พอนะคะโครงการ support พี่ๆมีให้ตลอดเลยใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะจ๊ะ แมนยูไนเต็ดได้เปรียบเยอะมากเลยนะคะ หลังจากเกมแรกบุกดวลสกอร์กลับจากสเปนที่ สาม ประตูต่อศูนย์ตอกย้ำความเป็นบอลสองบุคลิกของปีศาจแดงชัดเจนแล้วค่ะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยน่าผิดหวังนะคะ แต่พอปรับมาเป็นโหมดยูโรป้าเนี่ยมักปล่อยของราวกับคนละทีมเลยละค่ะพี่ๆจ๋าโดยทีมของอโมริมนะคะ เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเตะรายการใน สิบเอ็ด เกมไร้พ่ายเลยนะคะ ด้วยผลชนะ แปด เสมอ สาม ทางด้านแอตเลติกบิลเบาดันฟอร์มตกก่อนงานใหญ่นะคะ โดยเฉพาะนอกบ้าน สี่ เกมท้ายทุกรายการเนี่ย ปรากฏว่าทำประตูคู่แข่งไม่ได้เลยนะคะ ยิ่งเป็นเกมเยือนในยุโรป สาม ครั้งก่อนหน้าเนี่ย จบเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แล้วค่ะ แล้วก็เสียถึง เจ็ด ประตูเลยนะคะ ยิ่งมาเปิดหน้าชวนทะเลาะแบบนี้น้องมองว่าเข้าทางแมนยูขึ้นไปอีกแล้วจ้ะ วันนี้ชอบเป็นแมนยูเจ้าบ้านเชียร์ไปได้เลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ